เพื่อนๆซื้อไม้กาบมะพร้าว เอาไว้ให้ไม้เกาะเนี่ยในราคาเท่าไหร่กันบ้างครับ ตัวนี้ขนาดเมตรหนึ่งผมซื้อมาในราคาประมาณเจ็ดสิบบาท เพื่อนๆอาจจะซื้อได้แพงกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่แหล่งหรือเพื่อนซื้อจำนวนเยอะแค่ไหนนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมีต้นไม้ที่จะให้เขาเกาะ อยู่ประมาณสักสิบต้นเนี่ย เพื่อนๆต้องซื้ออย่างเงี้ยสิบอัน เป็นเงินไม่น้อยนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาเสนอทางเลือกอีกวิธีหนึ่งใช้งบในราคาแค่สิบบาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมทำยังไงบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel ใบกลมนะครับ วันนี้ผม จะมาคุยเรื่องตัวนี้ ไม้กาบมะพร้าวที่เอาไว้ให้ต้นไม้ตัวที่เป็นไม้เลื้อยของเราเกาะกัน ตัวเนี้ย ราคาอย่างที่บอกผมก็ซื้อมาในราคาเจ็ดสิบบาท ได้ความสูงประมาณเมตรหนึ่ง เจ็ดสิบ ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่ เจ็ดสิบ ราคาที่ผมเห็นในตลาดก็มีอาจจะได้ราคา ห้าสิบ ถ้าซื้อเยอะนะครับ ที่ขายปลีกๆกันก็จะเป็นแบบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ ก็เคยเห็นนะครับ ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาตัวเลือกอื่นที่ไม่ใช่กาบมะพร้าวนะครับ วันนี้ ผมมีวิธีที่ที่ผมใช้อยู่เอามาให้เพื่อนๆดูกันว่าผมใช้วิธีไหนนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าตะข่าย pvc ผมซื้อจากไทยวัสดุ มันจะอยู่โซนพวกอุปกรณ์การเอ่อเกษตร อยู่ตรงที่เขาขายสแลนขายกระถางนะครับ ลองเดินดูได้ เขาขายเป็นเมตร เขาขายแยกเป็นเมตร หรือเราจะซื้อเยอะๆที่เป็นแบบม้วนแพ็คมาเลยก็ได้ แต่นั้นราคาก็จะเยอะหน่อย เราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น อ่ะ ตัวตะข่ายเนี่ยมันจะมีเป็นแบบตะข่ายเป็นแบบขนาดไซส์ต่างๆ เพื่อนไปลองก็ลองไปเลือกดูกันนะครับว่าอันไหนเหมาะที่เราอยากได้ รูต้องไม่เล็กเกินที่จะให้รากของต้นไม้เราทะลุเข้าไป และต้องไม่ใหญ่เกินที่ตัวกาบมะพร้าวสับของเรามันจะหลุดออกมานะครับอ่ะ ตัวนี้ราคา เขาขายปลีกอยู่ที่เมตรละ ยี่สิบหก บาท หน้ากว้างของเขานะครับจะประมาณ เก้าสิบ เซนอ่ะพอๆกับไอ้ตัวกาบมะพร้าวนั้นเลย ได้ประมาณเมตรหนึ่งใช่ไหมอันนี้ เก้าสิบ โอเค เมตรละ ยี่สิบหก บาทอ่ะ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ ก่อนอื่นก็ต้องตัดออกมาก่อนนะครับอ่ะผมตัดมาแล้วจะได้เป็นประมาณนี้ ผมตัดมาความกว้างตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ จะเล็กกว่านี้ก็ได้หรือจะใหญ่กว่านี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับกระถางที่เพื่อนๆจะใช้ ยิ่งใหญ่ยิ่งใส่กาบมะพร้าวเข้าไปง่าย แต่ผมไม่แนะนำให้เล็กนะครับ ยิ่งเล็กยิ่งใส่กาบมะพร้าวเข้าไปยาก มันจะเสียเวลา เอาประมาณสักยี่สิบเนี่ยผมว่ากำลังเหมาะไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินยี่สิบเซนนะครับ โอเค อ่ะ เริ่มต้นเราจะต้องใช้อะไรกันอีก อ่ะ ใช้ cable tie ด้วยนะครับ ใช้ cable tie อ่ะ เดี๋ยวผมขอเตรียม cable tie ก่อน อ่ะ โอเค เริ่มต้นก็เอาตะข่าย pvc เนี่ยมาซ้อนทับกันครับ ให้ซ้อนทับกันแบบสักสามช่องตะข่ายขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดน้อยหน่อยมันจะทำยากแล้วมันจะออกมาไม่ค่อยสวย ผมแนะนำว่าสักสามช่องเป็นต้นไปอย่างเงี้ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อืม สามหรือสี่อย่างเงี้ยครับ อ่ะ อันเนี้ย อ่า ผมเอาประมาณนี้สามช่อง นับดูครับ หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ แล้วผมก็เริ่มมัดเลย อืม เขาเอาให้ซ้อนกัน ให้ดีๆสวยๆหน่อยนะครับ อ่ะ จากนั้น ผมก็จะเริ่มมัดเป็นช่องนี้ อ่ะ ลองดู ก็สอด cable tie เข้าไปอ่า เริ่มต้น โอเค เราได้จุดเริ่มต้นแล้ว จากนั้นก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับ เราก็ซ้อนเข้าไป อืม อันนี้ อืม จากนั้นจุดต่อไป ก็เราก็เลื่อนลงมา ถ้าช่องระหว่าง cable tie อันแรกกับ cable tie อันต่อไปมันกว้างอะครับ มันจะทำให้ช่องนี้กระโดดขึ้นมา มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เพื่อนต้องลองลองเพื่อนต้องลองทำกันดูครับว่าใช้ระยะประมาณเท่าไหร่ มันถึงจะสวยนะครับ อืม ผมก็จะใช้ประมาณสัก หกเจ็ด ช่อง อ้อ อีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำให้ใช้ด้วยก็คือใช้คีม มันจะช่วยในการดึง cable tie ขึ้นมาจากช่องจะง่ายหน่อย อ่า เราก็รัดไปครับ ทำไปเรื่อยๆ อ่า ก็เอาแรกๆทำเพื่อนก็จะรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดนิดหน่อยอะครับ แต่พอมันทำไปสัก สามสี่ อันน่ะ อุปกรณ์เราพร้อมนะ ใช้คีม แนะนำเลยต้องมีคีม มันจะง่ายขึ้น มันจะแบบ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะ เข้าล็อกอย่างนี้ อืม เนี่ยครับ ทำเหมือนง่ายเนาะ อ่ะ นี่ อืม ใกล้เสร็จแล้ว อืม อ่า เรียบร้อยครับผม ก็เนี่ยครับ ถ้าเกิดมันห่างไป เห็นไหม ตรงเนี้ยห่างมันจะกระโดดขึ้นมา มันก็จะไม่ค่อยสวย แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ ก็จากนั้นก็ดึงให้ตึง อืม ดึงให้สุดครับ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็ ตัดส่วนของที่มันเกินออกไป อืม เราก็จะได้ตัวที่เป็นแกนละ เราก็จะเป็นแกนอย่างนี้นะครับ ก็ แล้วก็เวลาเพื่อนเอาไปใช้ก็พอมีกระถางใช่ไหมครับ เช่น ตัวอย่างแบบนี้ อืมอย่างนี้ใช่ไหมครับ สมมติกระถางเพื่อนไซส์นี้ เพื่อนก็มีตัวรองกระถางอะไรก่อน แล้วจากนั้นก็ผมจะมี ถ้าเพื่อนใช้เป็นไซส์นี้เลยนะ เก้าสิบเซนน่ะ มันจะสูง มันถ้าใช้แบบเปล่าๆเลย มันจะโยกนิดนึง มันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ผมจะใช้แบบอย่างนี้ ผมจะมีตัวไม้ค้ำด้วย อ่า ผมจะมีไม้ค้ำ อันนี้ซื้อตามร้าน ร้าน เอ่อ ขายของเกษตรทั่วไปเขาจะมีขายเป็นมัดอะ มัดละ หกสิบ บาทมั้งได้ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ อันนะครับ อืม ก็จะผมจะใส่เข้าไปอย่างนี้ อ่ะ ผมจะใส่เข้าไป แล้วก็ปักอยู่ในกระถาง ปัก ปักอยู่ในกระถาง อ่า จากนั้นก็ค่อยเติมตัวกาบมะพร้าวเข้าไปให้เต็มนะครับ แค่นี้เอง ก็จะเสร็จแล้ว ก็จะได้เป็นแบบอย่างนี้ที่ผมทำอยู่ ให้ตัวอัลโบ้ผมอยู่อย่างนี้ อ่า อย่างนี้ เห็นไหมครับ ก็จะใส่ไปเนี่ย แล้วตรงนี้ผม อ่ะ น้องเขายังไม่ได้เกาะนะ เพิ่งได้สัก สองสาม เดือน ตรงไหนที่ผม ผมก็จะเอาเชือก มันยึด พยายามให้น้องเข้าไปเกาะตัวกาบมะพร้าวให้ได้เยอะที่สุด แล้วเวลารดน้ำก็รดน้ำให้ดูโดนตัวกาบมะพร้าวด้วย มันจะได้ชื้น แล้วเขาจะได้มีรากทะลุไปเกาะไอ้เจ้าแกนที่เราทำกันตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ราคาทั้งหมดเท่าไหร่ อย่างที่ผมบอก อันเนี้ยซื้อมาตกราคาตาราง เอ่อ ตกราคาเมตรละ ยี่สิบหก บาทใช่ไหม ถ้าผมตัดมา ยี่สิบ เซนเอามาทำ เท่ากับว่าเมตรหนึ่งเนี่ย เราจะทำได้ประมาณ ห้า เสา อ่า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ตก ห้า บาทแล้ว ที่เหลือก็เป็นค่าเสา ค่ากาบมะพร้าว ค่า cable tie อะไรอย่างเงี้ย เสาตัวนี้ สิบ บาทเอง ช่วยเพื่อนๆประหยัดไปได้เยอะเลย และหน้าตาผมว่าโอเคนะ สีดำ เพื่อนทำให้สวยๆหน่อย อ่า แค่นี้ครับ มันก็จะได้ละ เสาเกาะในราคาแค่ สิบ บาทเท่านั้น ก็วันนี้เรียบร้อยครับเพื่อน ก็ถ้าผมมีเทคนิคอะไรที่ผมไปเจอในอินเทอร์เน็ตมา เฮ้ย มันใช้ได้ดี ผมอาจจะเอามาทำให้เพื่อนๆดูกัน เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ